เดี๋ยวไปดูทางด้านนู้นบ้าง อันนี้ตรงนี้ นี่ก็น่าจะเป็นแปลงแตงโมครับ แปลงแตงโม แปลงแตงโมหว่านนี่ไม่ค่อยได้ผลนะครับ หว่านได้ผลน้อย แตกเหมือนกันนะครับ แต่แตกไม่งาม แตกน้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูแปลงทางนู้นบ้าง ผักบุ้งเดี๋ยวไม่นานคงจะได้ทานแน่ นี่ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง โอ้โห ขึ้นแน่นเลย ผักบุ้งก็ขึ้นแน่นเลยครับ นี่แปลงนี้แตงโม นี่ก็งอกเยอะแล้วครับ เดี๋ยวต้องมาคัดอีกที ต้นไหนแข็งแรงก็อาจจะต้องไปแยกปลูก ขึ้นนะครับ แต่ว่าขึ้นไม่ครบ ขึ้นประปรายนะครับ เนี่ยแตงโม เอาครับ วันนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อน มาดูที่บุ้งโยนน้ำไว้เป็นไงบ้าง แตกไหม นี่ครับ บุ้งโยนน้ำไว้ บุ้งจีน โอ้ย ผักบุ้งแก้วแตกสวยเลย อีกหน่อยก็ได้กินน่ะ ยอดสวยเลยเห็นไหม อีกหน่อยก็ได้ทานนะครับ ตรงนี้ต่อไปก็น่าจะเต็มด้วยผักบุ้งเลย ครับ เท่านี้ก่อนนะครับ